โอเคครับ นี่เรามาอัปเดตกันนะครับ สามสิบ วันก่อนสอบ จริงๆมันเลยมาแล้วแหละฮะ แต่ว่าไม่มีเวลาได้มาอัดเลย วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนห้า เราเหลือเวลาอีกประมาณ ยี่สิบ กว่าวัน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก วัน โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่าเราถึงไหนกันแล้วบ้าง อย่างแรกก็คือคำศัพท์เนี่ยเราเสร็จหมดแล้ว เนี่ยเราอ่านไปทั้งหมด ห้าสิบ หกสิบ หกสิบห้า ชั่วโมงนะครับ ที่บอกครับว่าเราไม่ได้ท่องศัพท์กันขนาดนั้น เราเน้นว่าเราเห็นมันจนชินตื่นมาดูอะไรเงี้ย มากกว่านะครับ เราเลยไม่ได้spend time กับการท่องศัพท์ขนาดนั้น ตอนนี้ที่ทำอยู่เนี่ย เราแปลไอจากแบบฝึกหัดอะดึงที่แปลฝึกหัดอะออกมาแล้วก็ดึงข้างในมันออกมา เฉพาะคำที่แบบ ที่เราเก็งว่ามันเออมันน่าจะมาคือเราเจอมันหลายรอบในแบบฝึกหัดหลายชุดอะไรเงี้ยเราก็คิดว่ามันอาจจะมาหรือเปล่า ก็เลยดึงออกมาแค่นั้นเป็นสีเขียวอย่างนี้ที่ดึงแล้วเดี๋ยวมันจะไปอยู่บนนั้นที่ดึง โอเค เจอกัน progress หน้า โอเคครับผมนะครับวันนี้ สิบเจ็ด เดือน ห้า เหลืออีก สามอาทิตย์สุดท้ายครับก่อนที่จะสอบนะครับ ตอนนี้เราก็ อ่านทุกอย่างหมดละเรียบร้อยคือคิดว่าคำศัพท์อะไรพวกนี้คิดว่าน่าจะพอละ สิ่งที่จะทำต่อไปก็คือข้อสอบละตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปส่วนมากก็คือจะเป็นทำข้อสอบละ โอเค เรามาเริ่มสามอาทิตย์สุดท้าย กันเลย ข้อสอบที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นข้อสอบที่อยู่ใน YouTube หมดเลยนะครับจำนวนที่อยู่ใน YouTube มันก็มากเพียงพอที่จะทำให้เราฝึก ในระดับหนึ่งแล้วเนาะ แล้วก็เหมือนเดิมครับเราจับจับเวลา มันมีวิธีคำนวณคะแนนคร่าวๆของเราอยู่เดี๋ยวผมจะ แปะไว้ให้อ่าปุ๊บ ทีนี้ครับอีกเรื่องนึงที่มากับการสอบออนไลน์รอบนี้ก็คือใช้หูฟังครับ ทีนี้เราก็เลยจะต้อง ใช้หูฟังในการทำข้อสอบเพื่อให้มันชิน โอเค มาแนะเรื่องหูฟังเฉย ไปเจอกัน ได้หนึ่งร้อยห้าสิบสองเต็มสองร้อยสี่สิบนะครับ อย่างนั้นก็เรามาเจอกันใหม่ โอเค เจอกัน
Nope.
สำหรับ step ที่ เก้า นะครับ ผมก็จะเอาบทความที่มันอยู่ในข้อสอบที่เราลองทำเนาะเอาไปแปลใน Google นะครับ แล้วก็ลองเปิดฟังบ้าง แล้วก็ลองอ่านคำที่มันแปลมาให้บ้างนะครับ ว่าตรงกับที่เราเข้าใจหรือเปล่าเป็นการ recheck อีกครั้งเพื่อไม่ให้เราเข้าใจผิดนะครับ แล้วก็คำบางคำที่เราไม่รู้เนี่ยมันก็จะออกมาโผล่ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคฮะทีนี้เราเหลือเวลากันอีกสองอาทิตย์นะครับที่จะถึงสอบภาษาจีนทีนี้ พอมันเริ่มเข้าสองอาทิตย์สุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าความรู้คำศัพท์เนี่ยกับความรู้ข้อสอบที่เราแบบอ่านมาเยอะมากๆมันพอที่จะแบบ เอามาใช้ใน part สุดท้ายได้แล้ว part สุดท้ายก็คือ part เขียนนั่นเองเนาะซึ่งสอบแบบออนไลน์เนี่ยมันจะเป็นพิมพ์ ของพิมพ์เนี่ยโอเคว่าออนไลน์มันได้เปรียบว่ามันพิมพ์ใช่ไหมมันไม่ต้องเขียนแต่ว่ามันย้อนกลับไปดูอันก่อนหน้านี้ไม่ได้หนึ่งอย่างเลยที่มันจะต้องแม่นก็คือพินยินครับแล้วทีนี้เนี่ยเวลาสองอาทิตย์ที่เหลือเนี่ยมาฝึก พิมพ์กันด้วยเรามาลองดูกันเลยนะครับไปดู โอเคครับผมแล้วก็คือนี่คือที่เราลองเขียนเมื่อกี้นะครับใช้คำศัพท์ตัวที่ตัวเองรู้แล้วก็แบบพยายามไม่ให้มันให้มันผิดน้อยที่สุดปรากฏว่าเขียนเสร็จครับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคำครับก็เอาแปดสิบเดี๋ยวต้อง ย่อให้ให้รู้ว่ามันต้องยาวแค่ไหนด้วยตัวผมรู้สึกว่าคำศัพท์ที่เขาให้มาตรงเนี้ยมันจะไปทางเดียวกันได้อะมันจะไม่ได้ฉีกขนาดนั้นอยู่แล้วอะนะครับเราจะมาเริ่มสองอาทิตย์สุดท้ายกันต่อถ้าพร้อมแล้ว เจอกัน